ท่านทั้งหลายอย่านึกอยู่ในใจว่าเอ๊ะ มหารูปนั้นไม่เห็นว่าน่ากราบไหว้อะไรที่ตรงไหน บ่ายสองโมงแล้วยังเที่ยวเดินโดดไอติมอะไรอย่างนี้นะครับเราไปเห็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเข้า อ้าวมันมีนะ นะได้บอกไว้แล้วพระสงฆ์ในที่นี้คือพระอริยบุคคล เพราะฉะนั้นเป็นฆราวาสก็ได้ เป็นบรรพชิตก็ได้ สงฆ์ในที่ทั่วไปอย่างในพระวินัยอ่านอย่างนั้นแน่นอนว่าหมายถึงบรรพชิต นะครับคือภิกษุภิกษุณี แต่ว่าถ้าใน รัตนสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หมายถึงพระอริยบุคคลเท่านั้นเอง ซึ่งได้ชื่อว่าสงฆ์ก็เพราะว่ากำจัดกิเลสทั้งหลายได้ด้วยดี นั่นแหละท่านเหล่านั้นควรแก่การกราบการไหว้จึงชื่อว่าอัญชลิการณีโย อนุตตรังบุญญาเขตตังโลกัสสะ เป็นบุญญาเขต เนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของชาวโลก เราจะปลูกบุญในคนอื่นก็ได้ที่เป็นปุถุชน ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ผล ได้ แต่เทียบแล้วบุญนั้นไม่ได้งอกงามเหมือนอย่าง ที่เราปลูกไว้ในพระอริยบุคคลทั้งหลาย เพราะอะไร เพราะว่าในปุถุชนทั้งหลาย นะมีกิเลสมากมายที่คอยเป็นเสี้ยนหนามของบุญ ทำให้บุญของเราไม่เจริญงอกงามคือไม่บันดาลอานิสงส์ รุ่งเรือง แต่บุญ พืชคือบุญที่เราปลูกไว้ในพระอริยบุคคลทั้งหลาย ท่านมีเสี้ยนหนามน้อย หรือถ้าเป็นพระอรหันต์ก็ไม่มีเสี้ยนหนามเลย วัชพืช หรือว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางการเจริญงอกงามของพืชนะ มีน้อยหรือไม่มีเลยดังกล่าวเพราะฉะนั้นจึงงอกงาม ท่านเหล่านี้จึงชื่อว่าอนุตตรังบุญญเกตังโลกัสสะนี่เป็นข้อที่สาม ที่เป็นเหตุให้พยากรณ์ได้ว่าเราเป็นพระโสดาบันผู้สิ้นนรกเป็นต้น อีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่สี่นับว่าเป็นข้อสุดท้าย ย่อมเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลที่เป็นอริยกันตศีล อริยกันตะมันแปลว่าพระอริยเจ้าพอใจ คือพระอริยเจ้ายอมรับพระอริยเจ้าปรารถนา เพราะว่าศีลของคนเราที่เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างอื่นคือเป็นไปเพื่อทุกข์ก็มีนะ อย่าเข้าใจว่ารักษาศีลและศีลนั้นมันมีแต่จะบันดาลสุขนะ ถ้าหากบันดาลสุขก็สุขสมมุติเกี่ยวกับว่าเป็นอารมณ์ที่คนเขาปรารถนาเท่านั้น นั่นก็คือการได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์และก็ประสบรูปที่น่าปรารถนาเสียงที่น่าปรารถนาเป็นต้น นะด้วยศีลที่รักษาก็เรียกว่าศีลเป็นเหตุของความสุข แต่ว่าอารมณ์ทั้งหลาย ในสายตาของพระอริยเจ้าผู้แทงตลอดธรรมทั้งหลายตามความเป็นจริงแล้วมันล้วนแต่ทุกข์ นะครับ ท่านไปสู่สุคติและท่านได้อะไรทราบไหม ไปสู่สุคติ ตอบจะบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเอาแต่เข้าฌาน <laughs> ได้อะไรใช่ไหม อ่าก็ได้อุปาทานขันธ์มาได้นามรูปมา นามรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง แหมไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาจะถามต่อไปอีกนะก็ละอายเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านถาม <laughs> พระปัญจวัคคีย์ เอาเป็นว่า รับจากท่านมาทราบว่านามรูปเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีอันเกิดขึ้นและก็ดับไปในที่สุด เป็นอันได้ขันธ์อันประกอบด้วยไตรลักษณ์ซึ่งเป็นทุกข์ เนี่ยมาเนี่ยแหละ ไม่ได้พ้นไปได้ เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ก็คือ ก็เข้าถึงด้วยชาติความเกิด ต้องคนคำคำว่าเข้าถึงเข้าถึงก็คือเกิดนั่นเอง พอเกิดและมีอะไรตามมา มันก็แก่ก็เจ็บก็ตาย เป็นทุกข์ทั้งนั้นจับตั้งแต่ชาติแล้วชาติปิทุกขาอย่างนี้เป็นต้น นะไม่ได้ต่างอะไรกับในทุกขติภูมิเลย ต่างกันด้วยอารมณ์ในทุกขติมันไม่น่าปรารถนาในสุคติมันน่าปรารถนาแต่ว่าไอ้ความเป็นทุกข์ประจำสังสารวัฏ ที่ว่าเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไม่ได้ต่างกัน ที่ว่าอุปาทานขันธ์มีอันเกิดขึ้นดับไปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตรงนี้ก็ไม่ได้ต่างกัน เพราะฉะนั้นเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ก็คือเข้าถึงทุกข์ไม่ได้เข้าถึงอะไร ศีล นะบางอย่างก็เป็นเหตุให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เท่านั้น อย่างนี้พระอริยเจ้ายังไม่ได้พอใจหรอกนะครับ แต่ที่ท่านสอนให้เราเป็นคนมีศีลและบอกว่าศีล จะเป็นเหตุให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นะท่านไม่ใช่ จะ พอใจโลกสวรรค์นะจึงแนะนำเราอย่างนี้เพียงแต่เห็นว่าอันการที่บุคคลจะเจริญธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ก็ตั้งอยู่ในสุคติเสียก่อนเท่านั้น นะด้วยการรักษาศีลเป็นเบื้องต้น แต่ว่าไม่ได้พอใจด้วยคุณธรรมเพียงศีลเนี่ย นะครับยังเจริญธรรมอื่นต่อไปอีก เพราะฉะนั้น ในที่นี้จึงเป็นศีลที่นับว่าเป็นอธิศีลสิกขา เป็นไปเพื่อพระนิพพาน ซึ่งไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอยถ้าเกี่ยวกับเป็นสิกขาบทไม่ขาดก็คือ ไอ้ตรงท้ายๆสิกขาบทไม่ขาด สิกขาบทท่านท้ายๆไม่ขาดก็เรียกว่าไม่ขาด ไม่ทะลุก็คือว่าสิกขาบทข้อกลางๆ ไม่ขาดก็เรียกว่าไม่ทะลุมันก็ขาดด้วยกันนะแต่ขาดอย่างนี้เรียกว่าขาดนั่นแหละขาดอย่างนี้เรียกว่าทะลุขาดอย่างนี้เรียกว่า ด่างขาดอย่างนี้เรียกว่าพลอย ถ้าหากว่า ข้อต้นต้นขาดข้อต่อมาไม่ขาดอีกชุดหนึ่งต่อมาขาดอีกชุดหนึ่งต่อมาไม่ขาด อย่างนี้เขาเรียกว่าพลอย ไม่เป็นศีลอย่างนั้นก็ไม่พลอย เอ้ยไม่ด่างนะครับ ถ้าพลอยแล้วก็เปรอะไปหมดข้อที่หนึ่งขาดข้อที่สองไม่ขาดข้อที่สามขาดอีกอะไรอย่างนี้ <laughs> อย่างว่าไว้ในวิสุทธิมรรค นะเหมือนโคที่มีจุดสีเปรอะไปหมดนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าพลอยไม่เป็นศีลที่พลอยอย่างนั้นก็เรียกว่าไม่พลอย เป็นศีลที่เป็นไทยผู้ชิดเสหิ เป็นไทยในที่นี้ก็คือไม่เป็นทาสของตัณหา เพราะว่าศีลของใครต่อใครที่เป็นทาสของตัณหาตัณหาใช้รักษาศีลก็มีเยอะ ไปสวรรค์ดีๆมีความสุขทำยังไงถึงจะไปได้อยากไปตัวซี้ตัวสั่นว่างั้นเถอะ ท่านบอกว่ารักษาศีลอ้าคราวนี้ก็เต็มใจจะมีศีลขึ้นมาจะเราจะได้ไปสวรรค์ หรือว่าปรารภประโยชน์ในโลกนี้ก็ได้ส่วนมากก็อย่างเงี้ย รักษาศีลเขาจะได้ไว้เนื้อไว้เนื้อเชื่อใจว่าเราเป็นคน มีศีลมี ความซื่อสัตย์มีสุจริต เขาจะได้ยกลูกสาวให้นี่ไงนะ อย่างนี้นี่ก็เรียกว่าเป็นทาสของตัณหา แต่ของท่านไม่ใช่อย่างนั้นท่านกลับเห็นโทษของตัณหา ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เราจะต้องรักษาศีลจึงจะรักกำจัดตัณหาได้และเราจะพ้นทุกข์ เขาเรียกว่าเป็นไทย อันวิญญูชนสรรเสริญวิญญูชนในที่นี้ก็คือพระอริยเจ้า ท่านสรรเสริญว่าท่านผู้นี้เป็นคนมีศีลท่านผู้นี้เป็นกัลยาณธรรม ประกาศให้คนอื่นเขาทราบกันทั่วไปท่านผู้นี้เนี่ยเป็นคนที่น่าเคารพน่ายกย่องน่าคบหาอปรามัตถะเทมัตถะเนี่ยแปลว่า อันตัณหาทิฏฐิไม่ทำให้เปรอะเปื้อน คือว่าไม่หม่นหมองไปเพราะตัณหาและทิฏฐินั่นเอง สมาธิสังวัตนิเกหินะเป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ พูดง่ายๆว่าจะใช้เป็นบาทของ ให้เกิดสมาธิไม่ขัดข้องเลยศีลอย่างนี้นะครับ รวมแล้วสี่ข้อดังกล่าวมานี้ มีอยู่ในบุคคลใด บุคคลนั้น ใช้เป็นเครื่องพยากรณ์ได้เลย ยืนยันได้ด้วย ยืนยันตนเองได้ด้วยตนเองเลยทีเดียวว่าเราเนี่ย เป็นคนสิ้นนรกแล้วเป็นคนสิ้นเปรตวิสัยแล้วอย่างนี้เป็นต้น ตลอดจน เป็นพระอริยบุคคลชั้นพระโสดาบัน ซึ่งต่อไปจะได้ตรัสรู้คือตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ นะแน่นอน ดูกระอานนท์ นี้แหละคือธรรมปริยายอันเป็นแว่นส่องธรรม ซึ่งพระอริยสาวกประกอบพร้อมแล้วเมื่อหวังอยู่ก็ย่อมไป ก็พึงพยาตนพยากรณ์ตนได้ตนตนเองว่า เราเป็นผู้สิ้นนรกแล้วสิ้นกำเนิดเดรัจฉานแล้วสิ้นเปรตวิสัยแล้วสิ้นอบายทุกขติวินิบาตแล้วเราเป็นพระโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำไปเป็นธรรมดาเที่ยงที่จะตรัสรู้ต่อไปเบื้องหน้า ทราบมาว่าณแม้ในคราวนั้น ที่ คราวที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่บ้านนาทิกคาม ที่ เรือนรับรองอันสร้างโดยอิฐนั้น ก็ทรงกระทำธรรมีกถา คือคำพูดอันประกอบด้วยธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายเป็นอันมากข้อนี้นั่นแหละว่าศีลเป็นอย่างนี้ ย้ำเรื่องศีลอีก สมาธิเป็นอย่างนี้ปัญญาเป็นอย่างนี้ สมาธิที่ศีลอบรมแล้วเป็นของมีผลมากมีอานิสงส์มากปัญญาที่สมาธิอบรมแล้วเป็นของมีผลมากมีอานิสงส์มากจิตอันปัญญาอบรมแล้วย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายโดยชอบคือจากกามาสวะ จากภวาสวะจากอวิชชาสวะ ฮะพอมีเวลา ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาค ครั้นประทับอยู่ที่บ้านนาที่กะคามตามพระราชอัธยาศัยแล้ว ก็รับสั่งเรียกพระอานนท์มา คราวนี้เสด็จไปเรื่อยนะครับประจำอยู่ที่นั่นที่นี่ที่โน่น ผมว่านะผมว่าเอาเองนะ ก็คง อาจจะเกี่ยวกับทราบเป็นในในว่าพระองค์จะปรินิพพานในเวลาไม่นานนี้แล้วก็ได้เพราะเป็นสัพพัญญู แม้ไม่มีมารมาทูลขอร้องก็น่าจะทรงทราบว่า เนี่ยไม่นานเนี่ยมารต้องมาขอร้องให้ปรินิพพาน แล้วเราก็จะต้องรับคำทูลของมารเพราะสัญญา กับมารเอาไว้ตอนตรัสรู้ใหม่ๆก็ต้องทำตามสัญญา ก็เลยจาริกไปที่นั่นที่นี่ โปรดสัตว์ ทำพระศาสนาให้แผ่ไพศาลให้กว้างไปไกลนะครับ มาเถอะนะอานนท์ พวกเราไปเมืองเวสาลีกันเถอะ พระอานนท์ก็ กราบทูลตอบสนองพระผู้มีพระภาคว่าเอวังพันเตคราวนี้ไปเมืองเวสาลี ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ก็ได้เสด็จดำเนินไปยังเมืองเวสาลี ได้ยินว่าคราวนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่เมืองเวสาลีที่ อัมพปาลีวันแปลว่าสวนป่าของนางอัมพปาลีนะ อ่าเดี๋ยวก่อนเล่าเรื่องนางอัมพปาลีสักเล็กน้อย อ่า เป็นหญิงคณะนะคณิกาหญิงคณิกา คืออยู่กันเป็นคณะ เป็นที่ทราบกันว่าคำว่าคณิกาหมายถึงหญิงที่ นะประกอบอาชีพ ด้าน ทำยังไงดีอย่าให้หยาบ เอาบริการทางเพศ นะอย่างนี้นะครับบริการทางเพศ โสเภณีนั่นแหละ เขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นคณะ ซึ่งในเวลาต่อมาเรา ที่อยู่ของพวกนี้เราก็เรียกว่าซ่องว่าอะไรไป มีอยู่วัดหนึ่ง แถวแถว อะไรตรงนั้น ชื่ออะไรวัดคณิกาผลนะเป็นวัดที่พวกหญิงพวกนี้สร้างนะครับ ออกทุนช่วยกันสร้างนะทำเล่นไปเขาก็มีใจบุญใจกุศลขนาดคิดจะสร้างวัดได้เอาทีเดียว หญิงพวกนี้อยู่ในสถานที่นี้นะเขา ที่อยู่ของเขาเป็นสวนป่ามะม่วง ป่าอัมพวันนะครับ เพราะฉะนั้น นะหญิงพวกนี้ที่รักษามะม่วงอยู่มาอยู่ป่านี้ป่านี้ก็ได้ได้ชื่อว่าอัมพปาลิวันไป เป็นที่อยู่คอยบริการเป็นที่ทราบกันนะถ้าหากว่าใครจะต้องการก็จะไปที่นี่ แม้แต่พระเจ้าพิมพิสารก็ยังเคยส่งไปใช้บริการ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมา ก็จะแสดงธรรมให้ฟัง ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุ พึงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะอยู่เถิด ข้อนี้เป็นอนุสาสนีของเราแก่พวกเธอ คือคำพร่ำสอน นะของเราแก่พวกเธอเราคือเราจะสอนอย่างนี้แก่พวกเธอเรื่อยๆไป เขาเรียกว่าอนุสาสนี ดูกระภิกษุทั้งหลายอย่างไรเล่าภิกษุชื่อว่าเป็นผู้มีสติ นะทีแรกก็สติอย่างเดียวก่อน ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระศาสนานี้เป็นผู้ตามพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ เป็นผู้มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลก อภิชฌาในที่นี้ก็คือความยินดีโทมนัสก็คือความยินร้าย กำจัดความยินดียินร้ายในโลกนั่น นั่นเอง เป็นผู้ตามพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย เป็นผู้ตามพิจารณาเห็นจิตในจิต เป็นผู้จะตามพิจารณาเห็นธรรมทั้งในธรรมทั้งหลาย มีความเพียรมีความ มีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาความยินดีโทมนัสความยินร้ายในโลกอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุชื่อว่าเป็นผู้มีสติก็โดยประการอย่างนี้ ตกลงว่าชื่อว่ามีสติก็คือ มีสติปัฏฐานเจริญสติปัฏฐาน เมื่อรับสั่งแก่ภิกษุทั้งหลาย กล่าวถึงสติก็เป็นอันว่าไม่ประสงค์สติอย่างอื่นแน่นอนต้องประสงค์สติปัฏฐาน อุตส่าห์มาบวชในพระศาสนานี้ถือเพศพรหมจรรย์แล้วยังเจริญสติธรรมดาอยู่อีก ซึ่งเป็นไปเพียงแค่ว่า อย่าให้เขียนหนังสือผิดต้องมีสติ อย่าให้ก้าวพลาดต้องมีสติขึ้นรถลงเรือต้องมีสติไอ้อย่างนั้นชาวบ้านธรรมดาเขาก็ประพฤติปฏิบัติกันไม่เห็นต้องมาบวช เมื่อมาบวชมาเจริญสติไม่ต้องเป็นสติสำหรับนักบวชสิ เป็นข้อพิเศษ บวชเพื่อกระทำที่สุดแห่งทุกข์นี่นะสติอื่นมันจะไป เป็นเหตุ ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ยังไงมีอย่างเดียวเท่านั้นคือสติปัฏฐาน เพราะฉะนั้น คำว่าเป็นผู้มีสติของพระองค์พระองค์จึงทรงหมายเอาสูงส่ง คือเป็นผู้มีสติปัฏฐาน เจริญสติปัฏฐานนั่นเอง ตามพิจารณากายในกายอย่างนี้เป็นต้นอย่างที่ว่าไปแล้ว รายละเอียดเกี่ยวกับการเจริญสติปัฏฐานจะไม่พูด เพราะพูดไปแล้วในมหาสติปัฏฐานสูตร ท่านผู้ใดยังไม่ฟังฮะมันก็เรื่องของท่านเองอะผมพูดให้ฟังไม่ฟังเองอะ แต่คงจะมีเทปมีแผ่นอะไรกันอยู่ ลองไปหาฟัง ดูกระภิกษุทั้งหลายอย่างไรเล่าภิกษุชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะ ความจริงการเจริญสัมปชัญญะก็เนื่องอยู่ในการเจริญสติปัฏฐานนั่นแหละ เพราะสัมปชัญญะจะมีก็แก่คนที่มีสติ เมื่อสัมปชัญญะอย่างนี้เป็นสัมปชัญญะที่เป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์ก็ย่อมเป็นไปกับสติปัฏฐานจะเป็นไปกับสติอย่างอื่นไปได้ยังไง เพราะฉะนั้น เกี่ยวกับสัมปชัญญะนะคือทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มันก็เนื่องกับอิริยาบถย่อยพิจารณาอิริยาบถย่อยมันอยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานอยู่แล้ว หมวดสัมปชัญญะบับไงนะ อะไรนะ อภิกันเตปฏิกันเตสัมปชานาสัมปชานการีโหติย่อมเป็นผู้มีปกติ ทำความรู้สึกตัวในการก้าวไปในการกลับมาอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ทรงยกคัดออกมาเป็นพิเศษ ก็เพียงแต่จะชี้ให้เห็นว่า สำหรับอิริยาบถย่อย เป็นโอกาสที่จะเจริญสัมปชัญญะได้ดีนักเพราะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เดี๋ยวเหยียดเดี๋ยวคู่เดี๋ยวอะไรต่ออะไรนะครับ ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระศาสนานี้ อภิกันเตปฏิกันเตสัมปชานการีโหติย่อมเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวในการก้าวไปและในการกลับมา มีอยู่ ให้บางท่านอาจจะเจอมาของเก่าๆไปแปลว่าทำความรู้สึกตัวในการก้าวไปในการถอยกลับ และมีพระแม้ทำไมท่านซื่อขนาดนั้น คนเขามองท่านไปท่านอะไรของท่านคือท่านก้าวไป แล้วท่านก็เดินถอยหลังกลับมาไอ้เดินถอยหลังนั้นมันไม่มีใครทำกันนะ ดีที่ไม่มีอะไรขวางอยู่ข้างหลังไม่งั้นชนละเนระนาดหรือไม่ เดินถอยหลังมาลำบากอาจจะสะดุดหกล้มเมื่อไหร่ก็ได้ ท่านบอกอ้าวนี่ไงปฏิกันเตปฏิกันเตไม่ใช่ถอยหลัง ไปเที่ยวเปลกันเอาเองก้าวไปแล้วก็ก้าวกลับมาก็เท่านั้นเอง อาโลกิเตวิโลกิเตสัมปชานการีโหติ เป็นผู้มีปกติกระทำความรู้สึกตัวในการดูคือมองไปข้างหน้าตรงๆ ในการเหลียวดูคือเหลียวมองไปทางทิศนั้นทิศนี้ตามสมควรแก่โอกาส สัมมินชิเตปัสสาริเตสัมปชานการีโหติย่อมเป็นผู้มีปกติกระทำความรู้สึกตัว ในการคู่ในการเหยียด ส่วน ในอรรถกถามหาสติปัฏฐานสูตรพูดแค่ว่าคู่แขนเหยียดแขน แต่ในอรรถกถา สังยุตอธิบายมากกว่านั้น เวลานั่งอยู่ ก้มตัวลงไปเพื่อจะหยิบของเป็นต้นนั่นก็คือคู่ พอเงยขึ้นมาอีกนั่นคือเหยียดหรือเอนตัวลงไปคือเหยียด นะงอตัวขึ้นมาคือคู่ ไม่ใช่เฉพาะแขนทั้งเนื้อทั้งตัวก็ได้เหยียดคู่ ผมว่าอย่างนี้น่าจะถูกต้อง เพราะมันเป็นอิริยาบถย่อย ถ้าไม่เอาว่าเป็นเหยียดเป็นคู่ไม่อาจจะสงเคราะห์เข้าได้ในข้ออื่นในเจ็ดข้อ ที่เป็นอิริยาบถย่อย คำว่าทำความรู้สึกตัวก็คือว่า ไม่เผลอ ต้องรู้สึกตัว มีสติออกไปที่อาการนั้นๆแล้วก็ทำความรู้สึกตัวว่าอันนี้เป็นอาการคู่อาการเหยียดอย่างนี้เป็นต้น สังฆาติปัตตจีวรธารเนสัมปชานการีโหติย่อมเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัว ในการทรงผ้าสังฆาติบาทจีวร จะพาดสังฆาติก็ตามจะถือบาตรก็ตามนะห่มจีวรก็ตามต้องรู้ตัว อสิเตปีเตไขเตสายเตสัมปชานการีโหติย่อมเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัว ในการกินการดื่มการเคี้ยวการเล่ม แหมย่อยกันไปอีกนะครับ อุจจาระปัสสาวะกัมเมสัมปชานการีโหติ ย่อมเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวในการถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ นะดูเหมือนตกนะในนี้เติมจ้ะ ย่อมเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัว ในการอุจจาระปัสสาวะถัดจากของกินของดื่มของเคี้ยวของลิ้มนะครับ ในการดื่มการเคี้ยวการลิ้ม เมื่อกินเมื่อดื่มแล้วมันก็ต้องขับถ่ายกันนะเลยต้องต่อมา คเตติเตนิสินเนสุตเตชาคลิเตภาสิเตตุนหีภาเวสัมปชานการีโหติ ย่อมเป็นผู้กระทำความรู้สึกตัว ในการ ยืน การเดินการยืนการนั่ง ในการหลับในการตื่นในการพูด ในการนิ่งเฉยคือไม่พูด อันนี้เป็นอิริยาบถย่อยนะคือเดินไปก็ดิประเดี๋ยวประดาวเดินไปกินน้ำเดินไปหยิบข้าวหยิบของเดินไป ถ่ายอุจจาระปัสสาวะนะไม่ใช่เนินเป็นล่ำเป็นสันนานๆหรือว่ายืนก็เหมือนกันยืนขึ้นมาทำทละ ทำกิจนั่นประเดี๋ยวประดาวและล่างลงใหม่ หรือนั่งก็เหมือนกันนั่งลงครู่ชั่วครู่ชั่วยาม ทำกิจนั่นกิจนี้ หลับ หลับแล้วไปทำความรู้สึกตัวได้ไง ในที่นี้หมายถึงก่อนหลับ นะบางคนเวลาจะหยั่งลงสู่นิสาความหลับ นะขอปล่อยใจนึกถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เพลินไปก่อนแล้วก็ค่อยหลับไปพร้อมกับอารมณ์ที่เพลินอย่าทำอย่างนั้น ให้ทำความรู้สึกตัวในอิริยาบถที่เอนตัวลงไปนอน นะครับก่อนจะหลับ ชาคลิเตพอตื่นขึ้นมาก็เหมือนกันก็ทำความรู้สึกตัวในท่าที่กำลังตื่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แม้พูดแม้นิ่งเฉยไม่พูดก็ต้องทำความรู้สึกตัวตอนพูดก็ต้องรู้สึกตัวนะ ดูกระภิกษุนะภิกษุชื่อว่าเป็นผู้มีปกติ เอ่อเป็นผู้มีสัมปชัญญะก็ตามประการดังกล่าวมานี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุจงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะอยู่เถิดนี่คืออนุสาสนี ของเราแก่พวกเธอทั้งหลายพอดีหมดเวลาดูเหมือนว่าจะเลยไปนิดหน่อยนะ วันนี้เอาเพียงเท่านี้ กำลัง ขึ้นเรื่องของนางอัมพปาลีคณิกา ก็ต้องเอาไปคราว ต่อคราวหน้า อีกหลายครั้งทีเดียวกว่ามหาปรินิพพานจะจบ พอจบปั๊บท่านทั้งหลายก็ได้ชื่อว่า เป็น อะไรเดีย เป็นเอตทัคคะทางพระสูตรอะไรทำนองนั้น ในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามในธรรมวินัยของพระตถาคตจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านเถิด